ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรม Quintessa ที่เราพักมันเมื่อคืนนะครับ นี่ตอนเช้าเราก็จะ ออกเดินทางไป เที่ยวที่สกีรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศก็หิมะตกนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ ตีห้าแล้วนะครับ ตีห้าของญี่ปุ่นนะครับ บรรยากาศข้างทาง นะครับ สวยงามมากครับ ดูต้นไม้นะครับ ต้นสนก็จะมี อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงาม นะครับ นี่คือบรรยากาศ เช้าเช้าตีห้า สวยงามมาก หิมะก็ตกโรย ตลอดทางเลยนะครับ บรรยากาศหิมะมันก็จะย้อม กับ ต้นไม้ทั้งหมดเลย นะครับ ที่เราตื่นนอนแต่เช้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปไม่ทันรถ จากสถานีไป สกีรีสอร์ทนะครับ ซึ่ง มันจะมีรถ เป็นเที่ยวเป็นเที่ยว ถ้าเราพลาดมันก็จะ เสียเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตื่นกันแต่เช้า มากับ แรงงานต่างด้าวข้างหน้าสองคนนะครับ
เนี่ยตามรอยล้อรถก็ได้นะ
ไกด์เถื่อน นะครับ
ตามรอยอะผมว่ายิ่งลื่น เพราะมันแข็ง
แต่ว่าถ้าเราเดินในนั้นรองเท้าก็จะจม
นี่คือบรรยากาศเช้าๆ ก็จะมีคนตื่นมาทำงานแล้วนะครับที่เนี่ย ครับ รองเท้าก็ ดูดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะลื่น จะเป็น ร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ต เราก็จะมาซื้อของกินยามเช้า ในตัวเมือง Sapporo นะครับผม บรรยากาศดีทีเดียวเลยครับ เช้านี้ ณัฐวุฒิเสรีธรรมชอบ นะครับ ดูบรรยากาศ
โอ้นี่ตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
ข้างในสวยมาก
เดินสวน
นะครับดู สวยงามมากนะครับ หิมะตกเช้าๆเนี่ย
มีไอ้นี่ป่ะ คิดว่า อันนี้เป็นความคิดเลย
อืม ก็อาจเป็นไปได้ที่โรงแรม
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ลงมาแล้วมันจะละลายเลยอย่างเงี้ย
ย่านนี้ก็ดีนะครับโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนก็ ตกราวๆ 9,000 กว่าเยนนะครับ
เข้าไปข้างในดิ
ตี เป็นสัก10,000ก็ ประมาณ 2,800 2,900 หรือตีสัก 3,000 บาทไทยก็หารกันก็คนละพันประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้โรงแรมมันก็ถูกๆเยอะ เป็นยังไงครับลื่น
หนาวครับ
<laughs>
ลื่นด้วย
หนาวเนี่ยหดหมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้ย เปียกเลยเปียกเลย
ผมถามใช่ไหม
เออ
ผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าแก
เนี่ยรองเท้าผ้าใบนะครับซ่านะครับสงสัยจะได้ซื้อใหม่แล้วดูแล้วเปียกหมดแล้วครับเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวนะ
เซเว่นก็มีนะครับ
น่าจะแห้งคนละอย่าง
สวยนะครับนี่คลอง
ถ่ายรูปดิ ถ่ายวิวอย่างเดียวก็ได้
มันเป็นคลอง
โอตลุอืม
แสนแสบหรือเปล่านะครับที่
อืม
อยู่ในเมือง Sapporo นะครับ
อืม ปูนบอกแม่น้ำ
สวยงามครับเช้านี้ ถ้ามาตอนนอนก็ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้นะครับก็ ตื่นเช้าหน่อยเอาแล้วกันนะครับแล้วก็เดิน
เป็นหมู่บ้านแบบ เก่าๆ
ที่ไหน แล้วมีหิมะตกตรงนี้ด้วยนะ
บรรยากาศ ในช่วงวิกฤตการณ์ไวรัสก็ ที่นี่เขาก็ใช้ชีวิตกันปกตินะครับ
อืม
แต่ข่าวบ้านเรามันก็ พอมันเกิดขึ้นในโซเชียลแล้วก็ ส่งต่อไปกันไปมันก็ดูมีความรุนแรงขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าได้ประมาท นะครับ มาได้ครับขนาดอ้วนๆอย่างนี้ก็มาได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นภาระ
ไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
<laughs> สวยงามมากเลยนะครับดูบรรยากาศ ขาวโพลนไปหมด ไม่ใช่นาเกลือสมุทรสาครสมุทรสงคราม
เออเหมือนมือพักอ่อนเลย
<laughs>
งานนี่เหรอ เฮ้ยนี่เหรอ
โอเคนี่เราก็มาถึงสถานี
ไม่ ตรงนี้
รถอะไรอ่ะ
เราอีกตั้งครึ่งประมาณครึ่งอ่ะ
นี่สถานีรถอะไร
ฮะ
หมายถึงเราตรงนี้เหรอ
รถไฟ ฮะข้างล่าง
ลง รถไฟเหรอ
<laughs> ดูจักรยานนะครับ จักรยาน แข็งหมดแล้วนะครับ <laughs> จักรยานครับ นี่ก็รอ สถานี
ซื้ออะไรกินก่อนไหมครับ
รถไฟ
เนี่ย
อันนี้ก็จะมีลอสันมีเซเว่น ณัฐวุฒิคุณหิวก็ไปเลยเซเว่นลอสัน
เพราะถ้าไม่กินก็งั้นก็ลงไปข้างล่างเลย
ไม่รู้ดิกินอะไรวะ ลองไหม
นะไม่กินนะครับคนอ้วนบอกไม่หิวนะครับมันจะหิวทีหลังไม่ได้นะ <laughs> ครับเดี๋ยว